ครับตอนนี้พะโล้ครับพี่น้อง พะโล้สู้ไหมพะโล้ไส้หมูครับ น้ำกำลังน้ำพะโล้กำลังฟุบปุ๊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 บ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ใส่พะโล้ลงไปนะครับ มันต้องแซ่บต้องหอมต้องนัวแน่นอน นะ ว้าบ ใส่ครับใส่ ใส่ครับใส่ นี่ก็ใส่ ใส่หมูครับเป็นใส่ใหญ่ แซ่บ เชลชวนชิม ส่วนชิมหมดแต่ว่าบ่ส่วนซื้อ <laughs> ครับ แน่ หลังจากนั้นรอเดือดรอฟดครับ จะชมตอนต่อไปครับผม